อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สสโคราชตลอดกาล จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง รอบอพี่น้อง บัตรได้กันหมอสอบอ กาเบอร์
ใคร ใคร ได้ เงิน ค่าเกี่ยวข้าวแล้วสิบสองไร่ไร่ละพันห้าได้หรือยัง ได้หรือยัง ใช้หรือยัง ใช้หรือยัง หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม ปีนี้จะเอาใหม่ไหมค่าเกี่ยวข้าว เขาเรียกว่าค่าเกี่ยวข้าวเอาไม่เอา เอาไหม แต่ แต่ นายกประยุทธ์ ไม่ให้ เพราะอะไรไม่ถามล่ะ อยากรู้ไหม ไม่ให้สิบสองไร่แต่ให้ยี่สิบไร่ ใช่หรือเปล่า แล้วก็พันห้าก็ไม่ให้ให้เท่าไหร่ อาปรบมือให้ตัวเอง ชอบไหมค่าเกี่ยวเขา ชอบมากไหม ถ้าชอบมากท่องตามเดี๋ยวนี้ ค่าเกี่ยวข้าว ยี่สิบไร่ ไร่ละสองพัน
ไร่ละสองพัน
กาเบอร์สิบสี่
กาเบอร์สิบสี่
อ้าวพูดพร้อมกันค่าเกี่ยวข้าวยี่สิบไร่ ไร่ละสองพัน กาเบอร์สิบสี่ จำได้ไหม ไปถึงบ้าน พ่อไม่ได้มา บอกพ่อเด้อไปถึงบ้านไม่ต้องพูดอย่างอื่นยี่สิบไร่ไร่ละสองพันกาเบอร์สิบสี่ แล้วพอตอนเย็นพ่อจะกินข้าวให้พ่อท่องให้ฟังก่อน ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องตักข้าวให้ เข้าใจไหม แล้วพ่อเขาจะท่องว่ายี่สิบไร่ไร่ละสองพันกาเบอร์สิบสี่ดีไหม
นี่
ชอบไม่ชอบ
ชอบ
ชอบมากไหม
มาก
อยากฟังต่ออีกไหม ท่านสุริยะอยู่ตรงนี้ปรบมือให้ท่านก่อน เพราะผมจะขอท่าน จะขอท่านว่ายังไงรู้ไหม เมื่อกี้เขาเรียกว่าค่าอะไรค่าเกี่ยวเข่า ใช่ไหม นั่งก่อนเดี๋ยวได้ทีหลัง ไปนั่งเดี๋ยวจะมาบอกให้เออเออขึ้นมานั่งบนเวทีก็ได้ มีแฟนหรือยัง มีแล้วก็นั่งได้ อ้าวพี่น้อง จะพูดให้ฟังต่อได้ค่าเกี่ยวข้าวแล้วใช่ไหม เมื่อวานสสว่าที่ผู้สมัครสสสุรินทร์ ทำเรื่องขอท่านสุริยะ บอกว่า จะเอาค่าเกี่ยวได้ยังไง จะเอาค่าเกี่ยวได้ยังไงในเมื่อ ยังไม่มีเงินปลูกข้าวเลย จะเอาค่าปลูกด้วยไหม เอาไม่เอา พวกสสว่าที่ผู้สมัครสุรินทร์เลยเสนอท่านสุริยะ ให้ไปเสนอพรรคด่วนให้ไปเสนอนายกด่วนว่า จะขอค่าปลูกข้าวเอาไม่เอา เอาไม่เอา ท่านสุริยะ บอกว่าจะรับไปแล้วจะรีบเสนอโดยด่วนได้ค่าปลูกข้าวอีกเอาไหม ท่องตามเดี๋ยวนี้ ได้เท่าไหร่รู้ไหม ยี่สิบไร่ไร่ละพันห้า อันนี้เขาเรียกว่าได้ค่าปลูก พอได้ปลูกเสร็จก็รอค่าเกี่ยว เอาไหม คุ้มไหมนั่งตากแดดคุ้มไหม ยังมีอีกนะ ยังมีอีก เข้าใจไหม ท่านสุริยะให้แล้วเอาปรบมือให้ท่านสุริยะ
นโยบาย ติดปุ๊บรับปับคือทองพี่น้องแต่กี้ตั้งทองบ่มีไผให้ดอก แต่สุมือนโยบายพลังประชารัฐเพิ่นดีเนื่องจากว่าผู้สูงอายุหลายโพด สุมือนี่ผู้สูงอายุร้อยคนมียี่สิบปีห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด ผู้สูงอายุหนึ่งร้อยคนมีสิบห้าคนรัฐบาลก็เลยส่งเสริมให้คนผลิตลูก และดูแลในคนตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์พับติดปุ๊บได้สามพันหูละบ่ เอาว่า พ่อไปตั้งครรภ์ได้เจ้าเด้อ เอาสรุปว่าท่านว่าตั้งครรภ์ปุ๊บรับ สามพัน อีกเก้าเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน ว้าวว้าวว้าวคลอดได้ปะ เออค่าทำคลอดหนึ่งหมื่น เอาบ่ เอาได้อยู่วะรุ่นนี้ จังสี่เด้อเอาบ่ได้นโยบายพรรคนี้มีแพทย์แก้หมัน <laughs> เป็นตั้งเงินบ่พี่น้องเอาแต่กี้แต่ก่อนบ่มีก็ยังอยู่ได้แต่พลังประชารัฐมีมารดาอีกนะครับ หลังจากคลอดได้หนึ่งหมื่น แล้วกะ ดูแลจนว่าหกขวบหกปี เดือนละเท่าไหร่ เดือนละสองพันพูดอยู่ในป้ายครับพูดเดือนละสองพันหกปี รวมเบ็ดเสร็จ หนึ่ง แสนสี่หมื่นสี่ แล้วก็รวมเบ็ดเตล็ดหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันพี่น้องเอาบ่เอา